คนโส้ชาแนล สวัสดีครับ ละออ คุณะกุไดครับ หรือว่าสบายดีทุกๆ คนครับพี่น้อง ครับ วันนี้คนโซ่รับงานต่อเติมบ้านครับผม ต่อเติมข้างๆ บ้านนะครับผม เดี๋ยวจะมีวิธีการจับระดับน้ำ วิธีการขุดหลุม ทำให้ยกเสาและเสาเท่ากันนะครับผม มีระดับอ้างอิงแล้วก็จับระดับน้ำ ไปชมกับช่างบ้านๆ ครับ ช่างบ้านๆ ครับผมว่า อาจจะไม่เก่งเท่าไหร่ครับผม แต่ว่าพอได้ครับ พอทำงานได้ครับผม พอดีรับงาน เป็นงานต่อเติมบ้านครับผม อุปกรณ์จะไม่ได้มาตรฐานเท่าไหร่ครับ แต่ก็ถือว่าได้ระดับหนึ่งครับผม มาตรฐานระดับหนึ่งครับผม ครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับผม ก่อนชมคลิปฝากกดติดตามช่องคนโส้ชาแนล เป็นกำลังใจด้วยครับผม ขอบคุณมากครับ มีมาต่อเติมบ้าน บ้านจะรกหน่อยครับผม <laughs> เป็นเสาปูนครับ เสาปูนโครงไม้นะครับผม สี่ต้นครับน้อง สี่ต้น เสาปูนสี่ต้นครับผม เสาห่างจากเสาเดิม 3 เมตรนะครับผม ก่อนที่เราจะขุดหลุม เราต้องทำระดับอ้างอิงก่อนนะครับ โดยการจับระดับน้ำทั้งสองด้านนะครับผม เพื่อขุดหลุม ความลึกของหลุม เวลายกเสา เสาจะเท่ากันนะครับผม เราใช้ระดับอ้างอิงนี้เป็นหลักนะครับ ผมจะใช้ระดับน้ำสายยางครับ เป็นสายยางผม เป็นช่างบ้านๆ นะครับ ใช้ระดับน้ำสายยางนะครับผม โดยจะทำจุดอ้างอิงไว้จุดหนึ่งนะครับผม ให้ฝั่งหนึ่งจับระดับได้แล้ว อีกฝั่งหนึ่งต้องขีดตามนะครับผม ตอนนี้ผมกำลังจับระดับน้ำอยู่ครับผม เอาฝั่งผมเป็นหลักนะครับ โอเคผม ได้ระดับ อีกฝั่งหนึ่งก็ต้องขีดครับ ขีดไว้ครับผม ขีดเป็นจุดไว้นะครับผม เราทำแบบนี้สี่จุดครับ สี่จุดนะครับผม ถึงบนถึงล่างไม่ได้รับด้วยนั่นแหละ เอาล่างก็ได้ เอา
เละทางเยี่ยงกาแฟกันเลย โอ้ย ทางกรุงเทพเนี่ยบ่มีเติม
ตอนนี้ผมเราได้ระดับครับ ระดับแล้ว ระดับห่างจากเสาเดิม 3 เมตรครับผม 3 เมตร ได้ระดับความห่างแล้วก็ระดับน้ำครับ ระดับน้ำแล้วครับผมพี่น้อง อันนี้เอาเสามานี่ตั้งนี่มานี่ อันนี้คือจุดอาเสครับ จุดล่างของอาเสครับผม เราวัดจุดซึ่งผมวัดความเอียงเรียบร้อยแล้วครับผม ล่างของอาเสครับผม ไปมาครับ ไปมา วัดหาจุดระดับ ต่อไปเราจะหาความลึกของหลุมครับผม โดยหาเสาสมมุติครับ สมมุติก่อนนะครับผม โดยเอาจุดล่างของอาเสเป็นหลักนะครับผม 2 เมตร 8 เซนครับ 2 เมตร 8 เซนครับผม ได้ 2 เมตร 8 เซนถึงระดับอ้างอิงนะครับผม จากข้างล่างของอาเสลงมาหาระดับอ้างอิง 2 เมตร 8 เซนนะครับผม ไว้แล้วก็มาวัดตรงเสาครับผม เสา จับตรงล่างอาเส แบบนี้ครับ 2 เมตร 8 เซน ตัว 2 เมตร 8 เซนครับผม เนี่ยตรงนี้ครับผม โอเค หลุมที่เราจะต้องขุดจากจุดอ้างอิงถึงจุดใต้ของหลุมสุด เราก็จะขุดหลุม 69 เซนครับผม จากระดับอ้างอิงนะครับผม 69 เซนทำแบบครับผม ไหนทำแบบ นี่เราวัดครับ วัดจากพื้นหลุม 69 เซน โอเค 69 เซนถือไว้ โอเค ตอกตะปูไว้ เอา อันนี้คือความลึกของหลุมครับ แบบนี้ก็วัดจากระดับอ้างอิงถึงพื้นหลุมนะครับผม ตอนที่เราจะขุดแล้วก็ขุดให้ลึกกว่าแบบนี้สัก 5 เซนนะครับผม เพื่อเราจะได้เทพื้นหรือเทลิ้น ภาษาผมเรียกว่าเทลิ้นครับผม อีก 5 เซนนะครับผม ต่อเติมบ้านครับผม ตอนนี้ขุดหลุมครับ ขุดหลุมให้ได้ระดับ ซึ่งเราก็มีระดับอ้างอิงครับ ระดับอ้างอิง อีก 5 เซนนะ ต้องให้ต่ำกว่าระดับอ้างอิง 5 เซน เพื่อเทลิ้นขึ้นมาอีกครับผม เออ ยัน พอดีเต็มยัน เออครับ ต้องให้ต่ำกว่าระดับผม เพื่อเราเทปูนขึ้นมาครับ เทปูน เทพื้นปูนขึ้นมาอีก เช็คทุกตัวเลย โอเค โอ้ครับ เพื่อเทปูนครับ เพื่อเทพื้นปูนครับผม โอเค โอเคครับ เพื่อเทพื้นปูนอีก อ่ะ โอเค ครับผม ขั้นตอนต่อไปครับ จะผสมปูนครับ ผสมปูน ผสมปูนเทลิ้น ผสมปูนเทลิ้นครับ เทลิ้นครับ เทลิ้นครับผม เทพื้นปูนครับผม ให้คราวนี้ครับ พื้นจะต้องเสมอกับระดับที่อ้างอิงครับผม พื้นปูนต้องเสมอกับจุดที่อ้างอิงนะครับ ต่อไป ในการผสมปูน
เออ อันนั้นเขาแวะประสบการณ์นะ
ผสมปูนเทลิ้นครับพี่น้อง เทลิ้นครับผม เทพื้นหลุม น้ำเลย เร็วหน่อย ทำงานนะ เร็วหน่อยสิ อึดอัดสุดยอดดูได้ ทำงานนี่ ตอนรับตังค์รับดีมาก เร็ว
นี่เยอะ
แจ๋วผม แจ๋วครับเนาะ แจ๋ว แจ๋ว เป๊ะ สวย จุดปูนครับ ให้ได้กันจับจุดอ้างอิง คือจุดที่วัดระดับน้ำไว้ครับผมพี่น้อง ตั้งเสาก็จะได้เสมอกันเลยครับผม นี่ครับ โอเคครับผม หลุม 1 โอเค ผ่าน หลุม 2 ผ่าน หลุม 3 ผ่าน
เบี้ยยักษ์เกิดกี่
ยกมาเข้ามาเป๊ะปูนเนี่ย ยกไหนเนี่ย ก็ไปลักโนเบะ <laughs> ลักเบะเนี่ย ก็ยกสะดยกลักก็เจ้า <laughs> ล่ะ อยู่อะ ในอันนั้นปืนก็น่าอัน บึ้งเล็ด เดี๋ยว เรียบร้อยครับผม ทั้งสี่หลุมได้ระดับตามจุดอ้างอิงแล้วครับ แต่ยกเสาก็จะพอดีเป๊ะครับผมพี่น้อง นี่เป็นวิธีการทำให้ปลายให้กับเสาสูงเท่ากันครับผม วิธีการทำให้ต้นเสาสูงเท่ากัน สรุปคือ เรามีจุดอ้างอิงครับผม จุดอ้างอิงโดยใช้ระดับน้ำในการจับครับผม ขึงเอ็น ขึงเชือกครับผม ให้ตึง แล้วก็หาจุดอ้างอิงแล้วก็ตามนี้ครับผม โอเคครับผม โอเค คลิปนี้จบแค่นี้ครับผม ครับ ละออ กุณะกุได สวัสดีครับ